ก็วันนี้ก็มีการไปแจ้งความข้อหากระทำอนาจารก็โทษจำคุกไม่เกิน10ปีข้อหากระทำชำเราก็ไม่เกิน20ปี คราวนี้ไอ้ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องกระทำอนาจารเนี่ยถ้ามันทำในที่ลับเนี่ยมันก็ยอมความได้ ถ้าเกิน3เดือนก็ขาดอายุความแต่ถ้าทำต่อหน้าธารกำนัน นะครับนะหรือหน้าต่อหน้าบุคคลอื่นอันนี้ยอมความไม่ได้ นะครับนะตอนนี้เห็นได้ข่าวเขาจับได้แล้วนะครับไอ้คนที่ไป จับหน้าอกจับก้นจับของสงวนนางงามเนี่ย วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญเรื่องดราม่าครับนะก็ปรากฏมีนางงามไปแจ้งความ นะบอกว่าโดนช่างภาพ มาจับหน้าอกจับก้น จับของสงวนมาล้วงมาควักบางคนโดนข่มขืนก็ทำชำเราฟังแล้วเป็นไงตาลุกวาวเลยดิ <laughs> นะผู้เข้าประกวดระดับ30คนสุดท้ายนางงามของเวทีแห่งหนึ่ง โดนล้วงโดนควักโดนจับหน้าอกโดนจับก้นจับของสงวน โดนข่มขืนโดนอะไรต่างโอ้นะโดยช่างภาพ นะครับ นี่นะครับก็วันนี้ก็มีการไปแจ้งความข้อหากระทำอนาจารก็โทษจำคุกไม่เกิน10ปีข้อหากระทำชำเราก็ไม่เกิน20ปี คราวนี้ไอ้ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องกระทำอนาจารเนี่ยถ้ามันทำในที่ลับเนี่ยมันก็ยอมความได้ ถ้าเกิน3เดือนก็ขาดอายุความแต่ถ้าทำต่อหน้าธารกำนัน นะครับนะหรือหน้าต่อหน้าบุคคลอื่นอันนี้ยอมความไม่ได้ นะครับนะตอนนี้เห็นได้ข่าวเขาจับได้แล้วนะครับไอ้คนที่ไป จับหน้าอกจับก้นจับของสงวนนางงามเนี่ย นะครับแล้วก็ไปข่มขืนเนี่ยปรากฏมันมีหมายจับเก่า นะรู้สึกจะหมายของจังหวัดธัญบุรี นะครับ นะครับ ก็จับเรียบร้อยแล้วหมายจับค้างเก่านะแจ้งปุ๊บจับปั๊บหน่วยคอมมานโดไปจับเลย นะสอบสวนกลางไปจับเลยจับไวมากครับคดีนางงามเนี่ยต้องชื่นชมตำรวจทำงานรวดเร็วมาก แจ้งความปุ๊บจับปั๊บเร็วมากแถลงข่าวปุ๊บ นะครับ นะชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยแต่ก็อยากจะฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ คดีประชาชนไปแจ้งความเยอะแยะมากมายเนี่ยที่ไม่ใช่คดีนางงามไม่ใช่คดีดาราเนี่ย นะ ช่วยจับให้เร็วเหมือนกับคดีนางงาม นะครับจุกรู จับให้รวดเร็วนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วย รายการอาจารย์เดชาเนี่ยก็โหตรงไปตรงมา คราวนี้พอจับเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นไง เขาไม่ได้กระทำอนาจารเขาไม่ได้กระทำชำเราทุกคนในต่างเขาเป็นไงสมัครใจยินยอมให้เขาทำอ่ะ นะทำนองนั้นนะว่านะทุกคนยอมให้เขารูปเขาคำเขาล้วงเขาควัก เขาว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนจะต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน นะ นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปข่มขืนอะไรทุกคนเนี่ย นะก็ยอมหมด นะครับยินยอม นะครับยินยอมให้เขาทำจับหน้าอกจับก้นจับของสงวนคนที่มีเพศสัมพันธ์กับเขาก็ นะสมัครใจทั้งนั้น นะครับนะก็สรุปแล้ว นะคราวนี้มันต้องมีพยานมาดูนะครับว่ามีการขัดขืนมีอะไรไหม นะครับคดีประเภทนี้มัน ต้องสืบพยานกันนะครับ ว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศมีการกระทำอนาจารไหมไอการกระทำอนาจารหรือการข่มขืนเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะเป็นเขาไม่ยินยอมแล้วไปบังคับไปขู่เข็น นะครับแต่ถ้าเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้บังคับ นะมันก็ไม่ง่ายไหมนะคดีประเภทนี้ นะเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นช่างภาพเป็นอะไรต่างๆเขาอาจต้องไปจับตัว นางงนางงามมั่งโพสท่านะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บอกตรงๆไม่ใช่เรื่องง่ายในการดำเนินคดีประเภทนี้ นะในเมื่อเขาปฏิเสธเขาบอกว่าทุกคนสมัครใจอ่ะ เราจะทำยังไงกันล่ะครับ นะถ้าเขาบอกว่าสมัครใจนะ นะครับเขาปฏิเสธแล้วนะเขาจับมาแล้ว สมัครใจครับ นะครับก็ต้องไปพิสูจน์พยานหลักฐานมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะมีสะบัดขัดขืนอะไรไหม นะถ้าเขาทำต่อหน้าคนอื่นให้ล้วงให้ควักให้จับนะครับแล้วไม่ได้ขัดขืนเลยมันก็คือการยินยอมนะครับก็มันพูดยากนะคดีประเภทนี้นะ คดีประเภทอย่างเงี้ยล่วงละเมิดมันก็พูดยาก เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จอย่างไรเวลาติดตามข่าวสารก็อย่าไปเชื่อนะ เวลามีข่าวมีคนไปแจ้งความแล้วก็ฟังหูไอ้หู ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องเท็จยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ว่ากันไปเพราะทุกวันนี้บางคนก็ ใช้สื่อเป็นเครื่องมือ รู้จักผู้สื่อข่าวรู้อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็ไปฟังความข้างเดียวไม่ได้ นะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายผู้ต้องหาก็ต้องไปสืบพยานกันคดีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันคืออะไรแน่ สมัครใจสมยอมหรือเปล่านะ นะครับก็ต้องไปดูกันนะครับระยะเวลาเกิดเหตุนานหรือยัง ทำไมไม่โวยวายตั้งแต่แรกผ่านไปตั้งนานแล้ว กี่เดือนกี่ปีเพิ่งจะมาอะไรต่างๆเหล่านี้มัน ก็มีเรื่องที่ต้องสงสัยเยอะ นะครับนะอย่าเพิ่งไปเชื่อไปอะไรบ้าง นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้ลงมือข่มขืน นะ เป็นลักษณะการพูดคุยกันจนเคลิ้ม คุยกันจนเคลิ้มแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมีเพศสัมพันธ์กัน ยอมให้จับนู่นจับนี่เคลิ้มนะเขาบอกว่าเขาคุยกันจนเคลิ้มเลยจนเกิดความ นะ สัมพันธ์ลึกซึ้ง นะ นะครับก็ต้องไปต่อสู้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในการดำเนินคดีประเภทนี้นะครับจะบอกซะก่อนไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายก็ต้องต่อสู้กันนะต้องเอามา ไปลวนลามไปจับโดยไม่ได้ยินยอมยังไงถ้าไม่ยินยอมก็ต้องเอะอะโวยวายแล้วที่เขาจับต่อหน้าคนอื่นก็ต้องโวยวาย ปัดมือตบหน้าอะไรต่างๆมีไหมถ้าไม่มีแสดงว่ายอม นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็นำสืบยากครับ บอกตรงๆว่านำสืบยากอันนี้ว่ากันตรงๆ นะในฐานะเป็นนักกฎหมายนะบอกเลยครับทนายยาก ยาก นะดีไม่ดีเดี๋ยวก็จะมีการฟ้องกลับอะไรกันอีกนะครับนะเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะ เรื่องยาก นะครับนะครับแล้วก็แปลกอย่างนะมาโดนจับหน้าอกจับก้นจับอะไรต่างๆ การไปแจ้งความจริงๆมันน่าจะแจ้งเงียบๆนะนี่กลับไปแจ้งหมายข่าวมันก็อันนี้ก็ มันก็แหมแปลกนะเวลาผู้หญิงเนี่ยเขาน่าจะอับอายนะโดนจับโดนอะไรเนี่ยมันจะต้องเงียบๆแต่คดีนี้ก็เป็นไงแจ้งหมายข่าวโอ้โห นะ ว่ากันไปก็ไม่รู้แล้วครับว่าใครผิดใครถูกแล้วครับ ก็ดูข่าวแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อครับ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเป็นคนเชื่อคนง่ายนะครับ FC ทนายคลายทุกข์นะครับก็ดูกันกลางๆนะไม่ใช่พอใครแจ้งความว่าคนนี้เป็นผู้เสียหายเลย ดูก่อนนะครับมันมีเรื่องอะไรเบื้องหลังเบื้องอะไรยังไงหรือเปล่าอย่าเพิ่งเชื่อ นะก็ให้ตำรวจเขาทำการสอบสวนก่อนนะ นะครับว่ากันไปบางคนบอกสงสารนางงามเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบางคนบอกผู้ร้ายปากแข็ง บางคนบอกสื่อมวลชนไทยชอบเลยครับข่าวประเภทนี้ นะ ข่าวประเภทนี้สื่อมวลชนไทยชอบ นะสาระไม่ต้องมีแล้ว นะขอให้เป็นเรื่องแบบนี้เรื่องหวยเรื่องเพศ เรื่องผัวเมียตีกันคนด่ากันเนี่ย สื่อมวลไทยชอบ นะสาระไม่ค่อยมีครับ นะครับ อาจารย์เดชาก็ได้ อะไรได้ทำ YouTube ช่องใหม่นะชื่อทนายคลายทุกข์ Official นะครับแล้วลิงก์มีอยู่แล้วนะครับ นะอยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายล้วนๆนะครับลองเข้าไปกดติดตามให้หน่อย นะครับนะก็เป็น YouTube ช่องใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับ นะใครสนใจจะซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์ก็ ติดต่อไปได้ที่สำนักงานโอนเงินเข้าสำนักงานเลยบริษัท นะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทย ไม่ลืมที่มา